ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มา มาในที่แปลกนิดนึง แล้วก็เหมือนกับแอบแอบทำ <laughs> เนื่องจากว่าตอนนี้อยู่ที่ออฟฟิศนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ background ข้างหลังนะคะ วันนี้จินอัดโดยการใช้กล้องหน้าของ Samsung Galaxy เอส เจ็ด นะ มันอาจจะมันชัดไป มันไม่ชัดไปหรอก มันดูแบบ มันดูไม่ใช่งานผิวธรรมดา มันดูแบบยังไงไม่รู้มันแปลกๆอ่ะ เออเนาะ แล้วก็อันนี้คือสภาพหน้าจริงๆกับการที่มาทำงานในแต่ละวันนะคะ วันไหนตื่นเช้าก็จะได้แต่งหน้าสวยๆนิดนึง แต่ถ้าวันไหนตื่นสายก็ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าสดมากค่ะ โอเคนะ วันนี้จะมาทำการเปิดกล่อง ซึ่งเพิ่งได้กล่องมาเมื่อกี้นี่เอง เมื่อกี้นี่เลยนะคะ ซึ่งกล่องนี้เป็นกล่องลิซ่า LISABOX นะ ซึ่งลิซ่าก็ที่รู้ๆกันเนาะว่าเขาเป็นพวกอะไรอะหนังสือนิตยสารลิซ่าใช่ไหม น่าจะใช่สิ เออ ประมาณนั้น แล้วเขาก็มีแบบว่าทำแบบว่าทำกล่องเหมือนกล่องความงาม ความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาด้วย แล้วจินก็ไม่เคยสั่ง ครั้งนี้ก็เลยจะเป็นการแบบเออลองสั่ง พอดีว่าจริงๆแล้วมันน่าจะไม่นาน เพราะว่าตอนที่จินสั่งปุ๊บเนี่ย จินก็ไปดูในพวกคอมเมนต์ต่างๆ เขาก็แบบว่าสั่งปุ๊บ เขาจะมีการโอนให้โอน โอนผ่านบัญชีธนาคารก็มีของกสิกรนะ ไม่เสียค่าส่ง เอ่อ แล้วก็อะไรอีก บางคนที่จินเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ก็จะมีแบบว่า เออ โอนไปแล้ว ส่งเมลไปแล้วโอน แล้วก็มันยาก ความยากของมันนิดนึงก็คือว่าเราต้องส่งหลักฐานการโอนให้เขาโดยการส่งอีเมลนะคะ เออ มันก็เลยนั่นแหละ เห็นมีคอมเมนต์มาค่อนข้างเยอะว่า สั่งไปตั้งแต่วันที่เท่านู้นเท่านี้แล้ว ยังไม่ได้รับอะไรเงี้ย เออ เหมือนกันของจริงก็มีหน้าเว็บเขาอะตรงหน้าเว็บที่สั่งอะนะคะ คือสั่งหน้าเว็บไปแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นให้เราอะใส่ที่อยู่อะไรเงี้ย แต่เหมือนกับว่าเขาให้ใส่ไม่ละเอียด ขอโทษด้วยนะ ถ้าเกิดว่าจะได้ยินเสียงซ่าๆอะไรแบบเนี้ยขึ้นมานะคะ จะให้ได้ยิน เอ้ย จะให้ได้ยินว่าจะให้ใส่รายละเอียด แต่ว่าเหมือนกับว่าในที่เขาให้ใส่อะมันไม่ละเอียดไง เออ ก็มีพนักงานโทรมา โทรมาสอบถามว่า เออ ที่อยู่อะไรอะไรเงี้ย เออ จินสั่งไปเมื่อวันที่ น่าจะวันที่สิบเอ็ด จินได้รับของวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด โอ้โห สิบวัน จินน่าจะสั่งไปประมาณวันที่สิบเอ็ด สิบสอง ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ ส่งไปสั่งไปวันที่ สิบสาม สิบสาม สิบสี่นี่แหละเออ แล้วพอดีว่ามันติดหยุดยาวของช่วงเทศกาลหยุดยาวห้าวันไปรษณีย์ปิดห้าวันนะคะ ไปรษณีย์เปิดวันนี้ แต่อันเนี้ยมันไม่น่าจะส่งจากไปรษณีย์หรอก มันเป็นเหมือนส่งแบบ เอ่อ อะไรอะ ส่ง เหมือนเอกชนอะไรเงี้ยนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มเปิดกันเลยก่อนนี่ เปิดพร้อมๆกันเลยเนี่ย จิน ลุ้นมากเลยว่า เปิดไปแล้วอารมณ์จะขาดตอนไหม <laughs> นะ แอบเปิดในที่ทำงานเลยอ่ะ เลิศปะ อืม เลิศมาก เดี๋ยวโดนไล่ออกสักวันนึง <laughs> มา มาเปิดกันเลย กล่องใหญ่อยู่นะ ปิ๊ง นี่ค่ะ นี่ดูพร้อมกันเลยนะ ราคากล่องนี้เขาบอกว่ามูลค่าราคากล่องนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ว่า ถ้าเกิดใครจะสั่งนะคะ เข้าไปที่ Facebook นะ เดี๋ยวจินใส่ข้อมูลไว้ให้ข้างล่างก็ได้ Lisa เนี่ย เข้าไปตรงนี้เลยก็ได้นะคะ lisa dot com เนี่ย เข้านี่นะ นี่นะ เออ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาอะไรก่อนดี เอาเล็กๆก่อนนะ อันนี้ เป็นของ เขาก็จะมีของ อันนี้นะ เออ แบบนี้มัน มันได้ลุ้นดีไงว่า เออ จะได้อะไรอะไรเงี้ย นะ เปิดออกมา จัง เห็นแล้วล่ะว่ามี หนึ่งอัน อันนี้เป็นของ Catrice ค่ะ เป็น เป็น volume mascara นะ เป็นมาสคาร่าแบบเนี้ย เออ ซึ่งเขาไม่มีหัว ไม่มีอะไรให้ปิดเลยนะ เปิดออกมาได้เลยเนี่ย โอ้ เป็นหัวแบบนี้นะ โอเค เป็นของ Catrice นะคะ ตัวนี้ อืม นะ Catrice ไม่รู้ว่ากล้องมันจะกลับกันหรือเปล่าไม่รู้ ตัวต่อมาเป็น เออ เร็วๆหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเผื่อมีคนมา อีกตัวหนึ่งเป็น Essence ค่ะ Stay All Day Long Lasting Makeup เป็นอะไรอะ Essence รองพื้นค่ะ เป็นรองพื้นตัวนี้ ไม่รู้ว่าสีไหน ซึ่ง อ๋อ ก่อนที่เราจะสั่งอ่ะ เขาจะมีให้เราไปทำแบบสอบถามนะ ว่าเราอ่ะผิวสภาพอะไร สีผิวประมาณไหน อยากบำรุงเกี่ยวกับอะไร ผมเป็นยังไงอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละค่ะ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็น Essence นะ เดี๋ยวให้ทุกคนมาตัดสินดูด้วยว่าคุ้มไหมสำหรับ สี่เก้าเก้า นะคะ ต่อมาเป็น อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย จริงว่าคุ้มแล้วเนี่ย สองอันนี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย อันนี้คือ แว็ก แผ่นแว็กกำจัดขน แผ่นแว็กกำจัดขนพร้อมใช้ของยี่ห้ออะไรอ่ะ ฟาบิล่าเหรอ เออไม่เคยได้ยิน เฮ้ยเป็นแผ่นแว็กอะ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย เออแล้วให้เราเอามาแปะเงี้ยเหรอ แล้วเราก็รูดเงี้ยเหรอ เออแล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นน้ำยาเขาปะ เออแว็กตรงไหนดีล่ะคะ เออพอดีเลยจริงเพิ่งปล่อยขนจักรแลให้ยาวเย้ยเลยนะ เออเดี๋ยวมาลองกัน แผ่นแว็กกำจัดขนพร้อมใช้สำหรับใบหน้า ว้ายตาย ใบหน้าจะจะไปแว็กอย่างอื่นซะแล้วสิ แว็กขนจักรแลอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะนะ ทำไปก็ลุ้นไปมีคนมาหรือเปล่านะ ต่อมาอีกหนึ่งอันนะคะ โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ลุ้นอะลุ้นด้วยกันไหม ลุ้นไปด้วยกัน นะ เดี๋ยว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  อะไร โอ้ย นี่ฉันเหมือนยิ่งรีบฉันเหมือนยิ่งช้าเนาะ ฉีกเลยฉีกฉีก ตัวนี้เป็นอะไร โอ้ยเนาะ ปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บอันนี้คือ Make Up Store นี่เป็นของ Make Up Store เธอ เลิศนะอะไรมันคืออะไรอ่ะ Savanna อะไรอ่ะอายแชโดว์เธอเป็นมาอายแชโดว์อายแชโดว์สีออก ทองทองเหรอ สีทองแหละ สีทอง ไม่ใช่ดิ สีอะไรวะ สีออก ไม่รู้ว่าจินดู อ๋อ มันออกเป็นแป้งๆหน่อยปะเธอ Make Up Store นะเนี่ย โอ้แต่มันทอง แบบวาวเลย โอ้ ขอโทษด้วยค่ะ ถ้าแสงจะไม่ค่อยดี Make Up Store นะคุณ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเปิด ไฟหน้าไว้ก่อน เนี่ย Make Up Store อายแชโดว์ค่ะอายแชโดว์โอเค คุ้มไหมจินว่าคุ้มแล้วนะ เออ วันนั้นจินไปดูว่านี่ด้วย มีบางคนที่เขาแบบว่าไม่ปลื้มก็เอามาแบบว่า คือแบบถ้าได้กล่องเปิดถุงแล้วเนี่ยเขาก็ให้ไปรีวิวนะ บางคนเขาก็บอกว่าไม่ปลื้มกับของเดือนนี้อะไรเงี้ย อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ทำไมใส่ถุงมาแบบ <laughs> เดี๋ยว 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 ข้างในก็ดูจะโอเค แต่ทำไมใส่ถุงแบบนี้คะ คือมันคืออะไร คือแบบ <laughs> ไอ้ bubble มาแล้วนะ ใส่ถุงแบบนี้ คือแบบ เฮ้ย นี่แบบไปจ่ายตลาดมาปะฮึ นะ เปิดมาปริ้ง คุณ คุณ ของบิซูบิซู วิน่ารักอ่ะ บิซูบิซูอ่ะ คุณดูแค่แพ็กเกจก็ชนะเลิศแล้วปะ เออ แล้วนี่เป็นพับเขา พับของบิซูบิซูนะ เฮ้ย เฮ้ย น่ารักอ่ะ เพราะจริงก็ เคยใช้อยู่บิซูก็รู้ๆอยู่เพราะมันของเกาหลีแกะไงอ่ะอุ้ยแกะอย่างนี้เลยเหรอไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวจะมัดเหมือนเดิมมะ อุ้ยตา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 ย แล้วแกะไงอ่ะเนี่ย แกะอย่างนี้ แกะปึ๊บ นี่ข้างในเป็นแบบนี้ กรีดดังได้ไหมกรีดดังได้กรีดนะเปิดมาปึ้ม คุณเขาก็มีพับอยู่ในนี้โอ้ยร่วงเขาก็มีพับอยู่ในนี้แล้วก็มีแป้ง อยู่ในนี้ แป้งกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาแป้งอ่ะเออเพราะว่าจินไม่ค่อยเห็นใครมาเปิดอันนี้ให้ดูนะเป็นเบอร์สองค่ะ medium beige เออเพราะว่าทำไมเขาถึงรู้สีเพราะว่าเขาจะถามเรานะว่าเราอะสีผิวประมาณไหนอะไรประมาณไหนอะไรเงี้ยเออตัวนี้จินยังไม่เคยนี่เลย Made in Korea น่ะของบิซูอ่ะให้ดูอีกทีให้ดูอีกที เนี่ย สวยปะสวยนะเออไม่ค่อยเห็นแบบบิซูทำแพ็กเกจอะไร dark dark อย่างนี้นะอ๋อแล้วก็ข้างในนี้เขาก็จะเขียนบอกค่ะนี่เขาก็จะมีบอกซึ่งเป็นภาษาอังกฤษและภาษาเกาหลีนะคะขอโทษนะคะอ่านไม่ออกค่ะเฮ้ยเลิศอ่ะเออต่อไปฉันจะ ฉันจะไม่หาซื้อของอันนี้ละ ซื้อซื้อเปิดแต่กล่องอันนี้อย่างดีอย่างนี้ดีไหมเออมีพับแถมมาด้วยเปิดแต่กล่องแบบนี้ดีกว่าเนาะเออไม่ต้องไปหาซื้ออะไรแยกละเออนะอันสุดท้ายเป็นอะไรกล่องใหญ่ น่าจะเป็นกระเป๋าค่ะเป็นกระเป๋า มาดูกันมาดูกัน คุ้มอ่ะเออจริงว่าคุ้มนะเพราะว่าวันนั้นที่จินไปดูของคนที่เขาบอกไม่คุ้มมันเหมือนแบบว่ามีไม่กี่อย่างอ่ะไปดูที่ไปดูที่ตาม อินสตาแกรม ก็ได้ค่ะ ว่าเขาจะมีแฮชแท็กอยู่แฮชแท็กก็เนี่ยแหละพิมพ์ไป อะไรอะ คุณ เป็นของ อ่านว่าอะไรมูลาดที่จินเคยใช้อ่ะนะเปิดออกมาเป็นถุงกระเป๋านี่แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ในนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอย่างนี่เขาบอกอยู่ว่ามีอะไรอะไรบ้างแม่ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยอ่านออกป่ะนี่นะซึ่งเป็นของมูลาดมูลาดที่จินเคยใช้ตัวสีฟ้าที่จินเคยสั่งจากเซฟาร่าเออแล้วมันแพง ของชิ้นหนึ่งมันแพงเวอร์อะแพงมากอะเออเลยไม่มีไม่มีปัญญาซื้อใช้ อันนี้เป็นกระเป๋าเปิดดูเฮ้ยกระเป๋าใช้งานได้จริงป้านี่ของมูลาดนี่มีชื่อบอกด้วย นะ นะเปิดมาปุ๊บน่าจะเป็นพวกแบบ sample size นี่ สีส้มมาเลยนะคะ เปิดออกมานี่แพ็กเกจดูดีดูงาม อุ้ยฉัน happy มากเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้เคยใช้แล้วนะตัวนี้เป็นตัว sample เขานั่นแหละ เอ่อ firming mask นะคะนี่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็น Skin Perfecting Primer Dewy Face น่าจะเอาไว้ให้สำหรับแบบหน้าแบบ เฮ้ยเขาเปิดไงวะอ๋อเป็นหัวอันนี้เฮ้ยเลิศอ่ะ โอ้โหเปิดแล้วใช้ได้ตั้งสองปีเดี๋ยวนี้จึงจะสังเกตนะเปิดแล้วต้องใช้ใช้ได้นานขนาดไหนอันนี้เป็น เซรั่ม นี่เป็นเซรั่ม แล้วก็ตัวนี้เป็น โทนเนอร์ cleansing toner นี่ เป็นไซส์ใหญ่อยู่ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น ไฮด้า อะไรสักอย่างนี่เป็นแบบนี้นะคะ เฮ้ย ทั้งหมดนี้ ราคา สี่เก้าเก้า คุณ ได้กระเป๋ามาหนึ่งใบ เออ แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะ เฮ้ย มีเขียนนี่มูลาอยู่ในนี้นะ เฮ้ย โอเคอะ ถ้าใครที่อยากลอง ลองไปลองนะคะ ไปลองสั่ง ไปลองกดสั่งมาดู เพราะว่าจินเท่าที่ดูรีวิวมาจินยังไม่เคยเห็นใคร หรือว่าเรายังดูไม่ครบอะ ยังไม่ค่อยเห็นใครเปิดกล่องรีวิวอะไรพวกเนี้ยนะ แล้วแบบเฮ้ยชอบว่ะ <laughs> ตอนแรกก็กลัวรุนนะ แบบว่ากลัวว่าเฮ้ยจะเป็นของที่เราแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้หรืออะไรเงี้ย แต่อันพวกเนี้ยคือเอาจริงก็ใช้ได้หมดแหละ เออ มัน มันไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากไง เออ แล้วมันก็มีก็ตั้งแต่ของแพงของถูกอะไรกันไปอย่างอะแบบ essence เนี้ยเราก็หาซื้อใช้ได้แต่จริงก็ยังไม่เคยลอง คือเอาง่ายๆว่ารวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คือจริงยังไม่เคยลองใช้เลยสักอย่างหนึ่งก็เลยแบบเออมันเป็นอะไรที่ work happy มากนะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ มอบความฟินไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมนะ วันนี้แอบทำอยู่ในออฟฟิศนิดนึงนะคะ ภาพเสียงอาจจะดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจินบอกให้ว่าสั่งยังไงเผื่อใครอยากสนใจอยากมาสั่ง ลองดูแต่ละเดือนแต่ละกล่องน่าจะไม่เหมือนกันหรือยังไงไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ละเดือนไม่เหมือนกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ